อยากสวย สมแล้วที่สวยอย่างเนี้ย อยากสวยและยังจะปากเสียถ้ามันจะอ่อนจะเพลียอย่างนี้จะไม่ให้เศร้ายังไงล่ะน้อง กระจกวิเศษตอบข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ในปัตตภีเนี้ยไม่มีสาวใดสวยกว่าข้าอีกแล้วล่ะ
ถ้าไม่หยุดเดินจะทุบแตกเลยนะ
แหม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  ในปัตตภีเนี้ย จะมีใครสวยเท่าท่านได้ล่ะ แหมแหมแหม
มาเดียว
ใส่หลังๆนี่จะเป็นผู้จัดละครเยอะไปหน่อย คงจะเครียดมากสินะ วันนี้เหมือนได้ปลดปล่อยอะ นี่แต่ฉันมีอีกอย่างจะบอกนะ
อะไร
ฉันได้ไปเดินเล่นที่เมืองนี้นะฉันเห็นสาวงามคนหนึ่ง บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยงามสะพรั่งกว่าท่านอีกมากมายเลยทีเดียว
บอกแล้วนะว่ามันเป็นใครฉันจะไปฆ่ามัน มันอยู่ที่ไหน
มันอยู่นู่น
มิกกี้เมาส์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ไม่มีสีดำ
คนแคระจ๊ะคนแคระอยู่ไหนจ๊ะ
ฮ่าฮ่า
คุณแคระ ทำไมเพื่อนเธอเต้นแข็งจังเลยจ๊ะ
อ๋อ พอดีเพื่อนเราชอบเต้นแนว robot อะ
สวัสดีจ้าเธอชื่ออะไร
เธอ ใจเย็นเนาะ คือ พอดีเพื่อนเราเขาขี้อายอ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรคุยกับเราแทนดีกว่า
โอเค
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแนะนำตัวเพื่อนเราให้เธอรู้จักแล้วกันเนาะ
ได้จ้า
เออ คนนี้ชื่อแฮปปี้ คนนี้ชื่อสลีปปี้ คนนี้ชื่อสนีซี่ คนนี้ชื่อกรัมปี้ คนนี้ชื่อโดปี้ แล้วก็คนนี้ชื่อแบสฟู แล้วก็เราชื่อด็อก
ขออีกทีหนึ่ง
ต้นไม้ได้ขาเลยไหมไม่เก่งเลย
ก็ท่องมาก็กะรอบเดียวได้ไง ตัวนี้ชื่อไอ้แดง นี่ชื่อไอ้เขียว ไอ้เหลือง ไอ้ส้ม ไอ้ม่วง ไอ้ชมพู ไอ้ดำ
เลยโดนบอก
ไอโดม
ขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้ะ มานี่เนาะไปเก็บดอกไม้กันดีกว่า
ไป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 
ไปจ้ะ
บังแม่น ต้นไม้กูไม่เลื่อนเลย แล้วเจ้าชายไปอยู่แม่มดคือแล้ว
ข้าคือเจ้าชาย
หล่อมาก เข้ม คล้ำ หน้าหม่ำจังเลยอ่ะ
เอาอีก เอาให้สุด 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 เอา
ขอ add ไลน์ได้ปะ add ไลน์ไปด้วย add เดสก็ได้
หมดกันหมดกัน ภาพนางเอกในดวงใจของผมนกสินใจหมดแล้ว
หยุดอีกระจก
แต่คงให้ไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมีแฟนแล้ว เธอชื่อว่าสโนไวท์ เดี๋ยวผมขอตัวไปหาเธอก่อนแล้วกัน สโนไวท์
อาทรฉันที คนจะมีรักยังกากัน จะทำฉันใดเมื่อใจรักกันสองเรา
เลยกูมี
หากเธอเป็นของใคร แล้วจะไฟเผาใจเป็นเทา แอบรักผัวชาวบ้านเขา เมามัว กระจกวิเศษบอกข้าที ข้าจะจัดการกับนางสโนไวท์นี่ยังไงดีฮะ
ไม่ยากเลยท่าน ท่านต้องลองปลอมตัวเป็นคนแก่ดู แล้วเอาผลไม้อาบยาพิษให้มันกิน
เก่งมาก
เก่ง
จัดการเลย
ได้เลย รอแป๊บหนึ่ง ปลอมตัว แค่นี้แหละ ใช่ใช่ ดี แก่อีก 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 แก่กว่านี้ แก่กว่านี้ ได้อีก
แม่หนู
ค่ะยาย
แม่หนู
แม่ เดี๋ยวหนูเดินไปหาเอง คุณยาย
ช่วยยายซื้อผลไม้หน่อยได้ไหม
ผลไม้ คุณยายขายอะไรครับ
เออ ผลไม้ล่ะ แป๊บนึงนะ
ครับผม
ตามท้องเรื่องนี่มันแอปเปิ้ลไม่ใช่เหรอ
แอปเปิ้ลมันเก่าแล้ว เดี๋ยวอีนางสโนไวท์เนี่ยมันจับทางถูก เอาอันนี้แหละ กล้วยนี่แหละ ใหม่ๆ
แล้วจะรู้ไหมว่าลูกไหนมีพิษเนี่ย
ไว้ตายนั่นน่ะสิ ตายแล้วข้าก็ลืมไปแล้ว ว่าข้าอาบยาพิษลูกไหนไว้
พ่อหนุ่ม
ครับคุณยาย
ชิมกล้วยให้ยายหน่อยสิว่าลูกไหน
ให้ผมชิมกล้วยเหรอครับ อ๋อได้เลยครับคุณยาย คุณยายระวังครับ แหม่เหมือนแกล้งคุณยาย
โอ้ยแก่แล้ว
ผมชิมเลยนะครับ
จ้ะจ้ะ โอ้น่ากินนะ
ใช่ครับคุณยาย กินเลยนะครับ
กินสิ
ยาย อร่อยว่ะยาย กล้วยที่ไหนเนี่ย
กล้วยสุพรรณ
บอกกล้วย
กินเยอะ
เฮ้ย
ลูกนี้
เจ้าชายโดนยาพิษแน่เลย ถ้าอย่างนี้ยมีแค่จูบแรกของรักแท้เท่านั้น ที่จะแก้พิษนี้ได้ แสดงว่า ต้องเข้าไปจูบเลย
ฉันจูบเอง
อ้าว ไม่ฟื้น แสดงว่าท่านคงไม่ใช่รักแท้ แน่สงสัย คงจะเป็นข้าสินะ
กระจกตับอ้วตี
ไม่ใช่ข้า ว่าเซ็งเลย
ท่านเล่นมาสองแล้ว
ไอ้นาย
ก็ต้องเล่นจนหมดใช่ไหม หรือจะเป็นข้า คนแคระทั้งเจ็ดใช่ไหมพวกเราใช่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 
ยาน
โอ้ยลำบาก ยังไม่ฟื้น
มันต้องเป็นข้าสินะ
จูบเลยจูบเลยจูบ ไม่นะ
เจ้าชายฟื้นแล้ว
ไอ้นี่มันแก่นอน
เราจะบอกว่า เราตื่นตั้งแต่จูบแรกแล้ว
ก็กูไม่หมดมันก็คือมันปีกไหนปีกไหน
คู่กับเรามาก